บัดนี้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้เสร็จสิ้นลง และมีการเรียกประชุมรัฐสภา ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อให้ทำหน้าที่ นิติบัญญัติ ตั้งแต่วาระนี้ เป็นต้นไป สมาชิก สภาผู้แทนราษฎร คือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากประชาชน ให้มาปรึกษาหารือกัน เพื่อให้การปกครอง ดำเนินไปตามวิถีทางแห่งระบอบประชาธิปไตย และให้บังเกิดประโยชน์สูงสุด แก่ชาติบ้านเมือง ต่อแต่นี้ไป จึงเป็นภาระและความรับผิดชอบ โดยตรง ของท่านทั้งหลาย ที่จะต้องร่วมแรงร่วมใจ ร่วมร่วมสามัคคีกัน ปฏิบัติ หน้าที่ โดยเต็มกำลังสติปัญญา ความสามารถ ให้งานของชาติดำเนินลุล่วงไป โดยถูกต้องและรวดเร็ว ดังนั้น การปรึกษาตกลง หรือการอภิปรายในปัญหาใดๆที่จะมีขึ้นในสภานี้ จึงควรจะได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน อย่างแท้จริง และตัวตัวความปรารถนาที่จะ ให้ งานทุกอย่าง สำเร็จผล ที่ดีที่สุด ขออำนวยพร ให้การดำเนินงาน ของรัฐสภา เป็นไปโดยเรียบร้อย ปราศจากอุปสรรคทั้งปวง บรรลุผลสำเร็จอันดีงาม ตามวัตถุประสงค์ทุกอย่าง และขอให้ทุกคน ที่ประชุมร่วมกัน อยู่ณที่นี้ มีความสุข สวัสดีทั่ว ทุกเมื่อไป
ค่ะหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสเปิดประชุมรัฐสภาจบแล้วนะคะ มหาดเล็กรัวกลับ ชาวม่าน ปิดพระวิสูตร ชาวพนักงานประโคมกระทั่งแตรมโหระทึก ทหารกองเกียรติยศถวายเคารพ แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ